ก่อนเดินทางก่อนจะเดินทางกลับบ้านไปทําง,งานนะครับก็จะแวะสารตันคู่ก่อนนะครับสวดมนต์ก่อนนะครับสัก,สกรอบอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังทางอภิปูชยามิ อาลังสัมมาสัมพุทธ佛พระขวาพุทธทางพระขวันตังอาภิวาทิมิสวากาโตพระขวาตาตม,มุขมังนัมมาาหามิสุปฏิปันโนพระขวัโตสาวกสังโฆสังขังนัมามิอิมินาสก,กาเลนะพุทธทงอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอาระหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอาพิวาเทมิสวาคาโตพระขวตาธรรมูธรรมังนัมมสามิสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพุทธังสัพพะเมตุสังฆมัตถเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพะเมตุสังฆมัตถเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพะเมตุสังฆมัตถเมพันเตพุทธังสารนังกระฉามิธัมมังสารนังกระฉามิ สังฆังสารนังกชามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกชามิทุติยัมปิธรรมังสารนังกชามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกชามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกชามิทุติยัมปิธรรมังสารนังกชามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกชามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ caca na sampan no suka tolo kawi du nanut talo pu tatham masalah di Satha dewa mansan nago wawate so atau bakta tem sandi patipanno bak waktu sawwa Kaanggo pucu patipanu bakal wat sawwa Kaanggo Jayapatiipanno bakal wat sawwak Kaanggo Sami dipatipanu bakal watosawak jadi ta ceali kulit sayukani ka Purit อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักคือเนยโยอัญชาดีการะเนยโยอนุตตรังบุญยะกิต,ตังโลกสาติพาหุงสาหาสะภามินิมมิตตสาวุทันตรังปริเมฆรังอุทิทากรัตเสธามารัง ธานาธิธรรม,มวิธินาจิตวามุนิโตตังเตชะสาะวาตุเตชยมังคาลานิมาลาติเลกพบพิยุติตาสัมภารันติโคลัมปะนาลาวะกะมกะ,ะมะทัดทยยัคังคังติสุทันตาวิธินาจิตวามุนิโต ตันเตชะสาพวะตุเตชยมังดาราณีนาราคีริงคชาวรังตติอัตถูตังทาวันคิจักกมามนีสวะสุธารุทันตังเมตตมทุเสกวิทินาชิตตวามูนินโทตันเตชะสาพวะตุเตชยมังดาราณี อุกินตะคัน้ามาติอัตทะสุทารุทันตังทาวันติโยชนะปะทัทังภูริมาละวันตังิทีทิพีสังฆาตะมาโนจิตตวามูนินทัวตังเตจสาภา,าวตุเตชายะมังขาราณิกันตวานากันทมุทารังอีวะคาพีนิยาจิตยายาทุตจาวาจะานัง ชาณกายะมันเดสันเตนะโสมาวินทินาจิตตวามุนินโตตันเตชะสาพวตุเตชยมังคาลานิสัจจังวิหายะมัติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนังตะเตอัทะภูตังปัญญาปะจิปะชาริโตจิตตวามุนินโต กันเตชะสาภาวตุเตชายมังคารานินันโทพานันทาพุทธะังวิพุทธังมหิดทิงปุเตนะเทระพุทธเกนะทัมาปยันโตอิทูปเทสาวิธินาจิตตวามุนินโทกันเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานิทุกขาทิฏฐิพุทธเกนะสุ ทัทธหัตถังพัมมังวิสุทธิภิติภิติภักกายตานังยานะคเทะวิทินาจิตตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธาชยมังคาราอัตตาทายวาจโนทิธาสิเนสารเตมาติมาตันหิ เทตวานะเมกาวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอภิขเมยยะนโรสะปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายสัพพานินางปูเลตวาปาลามีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเกเตนะสัจวัตเชนะโกตุเตชัยมังคะลัง ทยันตัวโพธิยามมเลสัจญาน,นันทิวันตานโนเอวังอาหังวิทยโยหิเทยันสูชายังกาเลอาปาร,ราจิตตปันรังเกสีเซวตาวิปุขคาเลอาภิเซเกสัมภะพุทธานังอาคาปตัวภามทธาติ สุมังขารังสุมังขารังสุปาภาท,างทังสุหิตังสุขาน,นุสุโมขโตจาสุทินังพรหม,มัจาลิสุปัฏฐคินังกายกรรมังวจจกรรมังจปัฏฐคินัง ปัตากินังมโนกรรม,มังปณนิติเตปัตากินะปัตากีนานีกันตาวานาระพัน,นธันเตปัตตากินีปรวัตุสัพพะมังค์รังรักขันตุสัพพะเทวตาสัมภะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธิ ปะวังตุเตปะวัตุสัพพะมังคารังรักขัมตุสัพพะเทวตาสัมภะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุทธิปะวันตุเตปะวัตุสัพพะมังคารังรักขัมตุสัพพะเทวตาสัมภะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทธิปะวันตุเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกามโมระเพปุตตังธรมมกามโมระเพธนังอัตติกาเยยายะยายะเทวะนังปิยะตังสุตตวาอิตติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสวุวรรณโนมะรังสุข,ขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนาคตาพุทธาเชตวามลังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสังเยปีวิงสุนราสภาตันหังดาราทยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปติทิตาไมหังมัทเทเตเเกเตมุนิสลาสีเสปติทิตโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปติทิตโตไมหังปุเรสัมภคูนากาโรโอะทะเยเมยอนุร,รุตโธสาริพุโตจัตทะคิเนโกนทันโยปิธิพาคาสมิง โกคราโนจาวามเกทักขิเนสาวนีไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสโปจมหานามโมอุภาสุงวามมโสตะเกเกสโตปิธิภากัสมิงสุริโยวะปภังกโรนิพสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวอุมาลกัสโปเทโลมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปะติทาสิภุนากโร คุณโนังคุริมาโรจาอุบารีนันทะศีวารีเทราปัญจะอิเมชาตานาราเตติลกามะมะเซสาศีติมหาเทราวิชิตาจินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตตวันโตชิโนรสาการันตาสีลเตเจนะปังกัมังเกสุสังคิตาลตานังปุโรโตอาสีทักกินเมตสุทธกังชาทักขังปัชโตอาส วาเมอังคุริมารักังขันธมมรปาริตตัญจ่าอาดานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาเสเสสาปากาลสันทิตาจินานานาวะละสังยุตตาสัตตปากากลังกะตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรันชันตุปัตถวาอาเสสาวินิยังยันตุอนันตชินาตชะสาวาสตูเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัจเจเรชินาปัญชระมัญชังที วิหารตังมะหิตตะเลสัทาปาลินตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุปุโตสุลโขชีนานุภาเวนะชิตุปัท,ทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโกสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธธรมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชะเลติณโมพุทธ,ธายะพระพุทธไตรรัตนายานมณีนุปรัต ทิสาหัสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโณพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาอักขีทานังว่าลังคันทังสีวาลีจะมหาเถรังอาหังวันธามิทุลโตอาหังวันธามิธาตุโยอาหังวันธามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธพระไตรรัตนญาณมะนีนุภรัะสีสาหัสสจธรมรมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอากีธานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพป,ปโสสังฆะธรรม,มะสังฆปูเชมินะโมพุทธ,ธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนุปั r a สีสาหัสุธรรมมาธรรมุสัมมมมงโฆยะธาพุทธนะธรรม,มะปูชาสังฆะปูชาอากักขีทานังวะลังคันทังสีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุลโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัมปโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิอิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัตถพีคงคาพระภูมิมเทวากรมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัตถพีคงคาพระภูมิมเทวากมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัตถพีคงคาพระภูมิมเทวากมามิหัง พุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังรอมัตรายามาวินาสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังรอมัตรายามาวินาสันติพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังรอมัตรายามาวินาสันติ ักดิ์สิทธิ์อัยาราขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวานานี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วมเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติถึงพบปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอาโหสีกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอํานาจบุญนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขออาโหสีกรรม กรรมใดที่ทําแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอาหูิีกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทําแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออาหสิีกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้เจ้าขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงสาคณาญาติบริวาแรและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยกันเถิดเพื่ออุทิศบุญปุศลให้แก่บรรพบุรุษปิดามารดาครูอุปัธยาจารย์ผู้มีพระคุณญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชตาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางพระรธรณีผีบ้านผีเรือน ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่สัมเวสีทั้งหลายและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญบุศสนี้และจงได้รับบุญสุศนนี้โดยทั่วหน้าทั่วกันเถิดถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ถ้าท่านมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดสัพพะทานังธรรมะทานังนิชาติสาธุสาธุสาธ,สาธ,สาธุอนุโมทามิ